จานนี้บอกเลยโคตรอร่อย เป็นเมนูต้นเหตุที่ทำให้วันนี้ตะบะแตก cheat day นะ ก็กินมันให้สุดแล้วหยุดที่100โลไปเลยจ้า ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่ตะบะแตกกินเยอะมากๆจริงๆนะ ก็เดี๋ยวไปดูกันนะว่าวันนี้กินอะไรบ้าง ไปเลยจ้า เริ่มที่ร้านแรกตัวต้นเรื่องเลยก็คือ Red Rabbit อยู่ที่ Lotus North ราชพฤกษ์นะ ร้านก็จะมีความเป็นสไตล์กระต่ายแบบร้านน่ารักอะ่ะ แล้วก็มีมุมถ่ายรูปเยอะเลยนะคะ แต่ที่มาวันนี้ไม่ใช่เพราะร้านน่ารักอย่างเดียวนะ คือมันมีเมนูที่ตั้งใจมากินเลยก็คือ เมนูเส้นปลาหมึกซอสทรัฟเฟิลมันน่ากินมากทุกคน แล้วเมนูเขาแบบโคตรน่ากินหลายอย่างเลยอะก็เลยสั่งมาลองแบบวู่วามากนะ อาหารมาแล้วนี่จ้าหน้าตาน่ากินมากอดใจไม่ไหวเลย นอกจากจะถ่ายรูปสวยแล้วก็น่ากินด้วยเมนูแรกเลย อันนี้คือสิ่งที่ทำให้มาที่นี่เลยนะก็คือ จริง ๆ เมนูเขาจะเป็นทรัฟเฟิลกับลาวิโอลี่นะแต่ปุ่นนะไม่ชอบกินลาวิโอลี่ก็เลยขอเขาเปลี่ยนเป็นเส้นปลาหมึกแทนได้ไหมในซอสทรัฟเฟิลซึ่งเขาก็ทำให้นะแล้วมันก็ออกมาน่ากินมาก อีกเมนูหนึ่งที่หน้าตาน่ากินมากก็คือแฮมกับเมลอนนะแล้วก็อันเนี้ยจำไม่ได้ว่าเป็นอะไรนะ เป็นแซลมอนในน้ำซีอิ๊วอะไรสักอย่าง แล้วก็อันเนี้ยเป็นถุงทองทรัฟเฟิลนะ มาเริ่มจานแรกกันเลยให้ทรัฟเฟิลมาเป็นชิ้นๆเลยนะ แล้วก็ซอสหอมนัวทรัฟเฟิลมากๆนะแล้วไอตัวเส้นปลาหมึกที่ทำจากปลาหมึกจริงๆอ่ะโคตรอร่อยเลยเข้ากันมากๆเมนูนี้ดี ถัดมาเมนูนี้ส่วนตัวเฉยๆนะ เพราะว่าน้ำซอสมันมีรสชาติเค็มอย่างเดียวอะถ้ามันเปรี้ยวกว่านี้จะดีมากเลยเนาะเมนูที่อยากลองมากก็คือถุงทองในซอสทรัฟเฟิลเนาะโอ้โหคำใหญ่มาก <laughs> เฮ้ยแต่อร่อยอะทุกคนอันนี้ซอสเขาแบบหอมทรัฟเฟิลมากนัวดีเลยนะ เมนูสุดท้ายเป็น Parma ham กับเมลอนนะ อันนี้ก็อร่อยตามมาตรฐานเนาะโอ้โหแต่บอกเลยว่าไม่อิ่มจ้ามาต่อร้านถัดไปเลย คือแบบว่าอันนี้คืออยู่ในมื้อเดียวกันนะทุกคนไม่รู้ผีหาซาตานลงหรือไง แต่วันนี้กินเยอะมากจริงก็มาที่safe zone นะซูชิโร่เหมือนเดิมนะคะ วันนี้ก็ลองเป็นหอยโฮตาเตะบ้างนะ อันนี้ก็เฉยๆนะ มันหวานดีแหละ แต่ว่าก็ไม่ได้ว้าวอะไรก็กินแล้วก็ไม่ต้องซ้ำก็ได้นะ ถัดมาลองเป็นหอยอะไรสักอย่างหนึ่งนะ พอลองกินแล้วมันแบบมันจืดๆงงๆเนาะอันนี้รู้สึกว่าไม่กินอีกดีกว่า ถัดมาเป็นโอโทโร่ในรูปที่เหมือนหมูสับบะโชมากๆนะ พอลองกินดูแล้วแบบ ไม่ผ่านอะไม่ชอบเนอะรู้สึกแบบงงๆอะไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่นะก็กลับมาที่safe zone ถูกและดีจานแดงแซลมอนเท่านั้นนะ อันนี้ก็อร่อยตามมาตรฐานนะคะ อร่อย ถัดมาอันนี้ก็เป็นอีกเมนูหนึ่งที่ชอบมากๆ ก็คือเป็นแซลมอนกับซอสเมนไทโกะเนาะส่วนตัวชอบนะมันอร่อยดีนะ เป็นอีกเมนูที่กินได้หลาย ๆ จานถัดมาเป็นปูอัดอะไรสักอย่างไม่รู้เนาะชิ้นใหญ่มาก ดูเทียบกับหน้าโคตรใหญ่อะก็เลยลองกินดูนะ ปรากฏว่าเอ้ยเขาทอดของทอดมาดีนะ แต่ว่ามันจะเป็นปูอัดที่มีความแป้งๆนิดนึงเนาะส่วนตัวรู้สึกว่าก็อร่อยดีนะ ชอบอยู่ แต่กินอันนี้แล้วแบบจุกเลยอะมันแน่นมากใหญ่มากจริงอันนี้คือจุกจนจะอ้วกถึงคอแล้วนะ ก็ปิดท้ายด้วยแซลมอนอีกสักชิ้นหนึ่งเนาะแล้วก็ปิดท้ายด้วยของหวาน อันนี้ชอบนะ รู้สึกว่ามันเข้ากันดีนะ เป็นเหมือนคล้ายๆวุ้นเคลือบถั่วนะ อันนี้อร่อยกินแล้วแบบเชงๆดีนะ แล้วก็กินคู่กับตัวมันที่เขาแบบทอดมาหวานๆนะเอออร่อยดีอะชอบเลยมันยังไม่หยุดกินอีก <laughs> บอกเลยว่าณจุดนี้คืออิ่มจุกจนถึงคอหอยแล้วจ้า <laughs> ไม่ไหวแล้วนะ เป็นอีกวันที่cheat day สุดๆ